สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับเตรียมรถ Dolphin สีครีมส่งวันที่ 1 วันนี้มารีวิวสีครีมที่ขายดี รุ่น Standard Range 410 กิโลต่อการชาร์จสีครีม Coastal Cream ครับ ขายดีมาก คันนี้มีการติดตั้งฟิล์ม 3M บานหน้า 60 รอบคัน 80 สวยนะครับ เป็นสีครีม สีครีมตัวนี้ได้รับความนิยมพอสมควร อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ว่าผมเอามาจอดในห้องส่งมอบ รีวิวถ่ายรูปก่อนนะครับ ตอนนี้คือยังสภาพเพิ่งติดฟิล์มใหม่เลยนะครับ แต่มาเอามารีวิวให้ชมก่อนครับ คันนี้ Standard Range 659,900 ตัวขายดีมากๆนะครับ มีการติดตั้งฟิล์มวันนี้จะไปรีวิวฟิล์ม 3M ที่ซื้อกับทางบริษัทนะครับ เป็น 3M Ceramic บานหน้า 60% ครับ รอบคันลูกค้าขอจัดแบบ เอาแบบกันแสงดีๆเลยคือ 80% วันนี้พาชมพารีวิวตัวสเปครถด้วย สำหรับรุ่นนี้คือ Standard Range 410 กิโลต่อการชาร์จ เขามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดนะครับ 70 กิโลวัตต์ แรงม้าของคันนี้มอบพละกำลังอยู่ที่ 95 แรงม้ากับแรงบิด 180 นิวตันเมตร ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery LFP นะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ กับโครงสร้างแพลตฟอร์ม โครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าคือแบบ e-platform เวอร์ชัน3.0 ครับ กับการดีไซน์แบบโลมา นี่คือ Dolphin ในสไตล์ Ocean Series นะครับ การดีไซน์ภาพรวมของสีครีมนะครับ เป็นแบบพาสเทล มีการดีไซน์ให้เหมือนกับโลมาที่มีการว่ายในมหาสมุทรอันกว้างนะ นี่คือโลมานะครับ เป็นโลมาครีม คันนี้สเปคถือว่าครบครันนะครับ ก็เริ่มกันที่ไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้าจัดมาให้เป็นโคมโปรเจคเตอร์ LED พร้อมกับชุดกระจังหน้าแบบใสนะครับ ตาโลโก้ BYD ตรงกลางนะครับ มีไฟหน้าเนี่ยคุณสมบัตินะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูครับ แป๊บนึงครับผม ต้องบอกว่ายังไม่ล้างนะครับผม เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนนะครับ ปิดแอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันหยดครับ เดี๋ยวน้ำมันหยดปิดแอร์เรียบร้อยครับ โอเคครับไฟหน้า เห็นไหมครับสวยมากเวลาเปิดไฟเนี่ย โคมใสนะครับตาคมมากนะครับนี่คือตาโลมา แล้วก็ไฟ daytime ก็ เรียง นะครับเรียงรองไว้ด้านล่างของโคมไฟนะครับไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นโคมที่ใสแล้วก็ LED เนี่ยให้ความประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยส่องสว่าง ได้กว้างไกลแล้วก็ลำแสงเข้มชัดเจนนะครับนี่คือลำแสงแบบไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ก็คือเพิ่มทัศนวิสัยให้กับรถเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่ขับตอนกลางคืนเนี่ยรถคันอื่นก็จะสังเกตรถ Dolphin สวยๆคันนี้ได้อย่างชัดเจน ครับนี่คือส้นทรงลงมานะครับ ไฟ daytime ก็อยู่ประมาณนี้ ครับ daytime นะครับกระจังหน้า คันนี้เนี่ยมีคำถามว่า ทำไมไม่มีไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับแต่ ไฟโปรเจคเตอร์ของ Dolphin เนี่ยเขาเพียงพอ สำหรับการใช้งาน ทดแทนไฟตัดหมอกได้ดี การดีไซน์ของด้านหน้าก็จะมีครีบสีดำนะครับ สีดำที่เป็นสีดำ piano black ตรงนี้นะครับเป็นการตกแต่งเพิ่มความสวยงามเป็นเหมือนกับ ดีไซน์ให้หน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับโลมา ออปชั่นอุปกรณ์ด้านหน้าก็จะมี กล้องหน้ารถ นะครับกล้องหน้ารถตรงนี้ นะครับไว้สำหรับมอง สิ่งของด้านหน้านะครับมองทัศนวิสัยด้านหน้าเช็คความปลอดภัย มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า2จุด ด้านซ้ายนะครับ และก็ด้านขวา ตกแต่งตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแถบ เป็นคิ้วด้านล่างนะครับ ก็ให้เพิ่มความโดดเด่น แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นช่องระบายอากาศเข้าไปนะครับ ให้ลมเนี่ยเข้าไประบายอากาศในส่วนของตัวชิ้นส่วนที่อยู่หน้ารถของ Dolphin Standard Range ครับเตรียมส่งวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าจะมาชมรถก่อนมาเช็ครถก่อนว่า รถเป็นยังไงสวยไหมนะครับก็ต้องบอกว่า ผมขับมาคันนี้ ฟิล์ม60บานหน้ากับรอบคัน80เนี่ย เย็นฉ่ำสบาย นะครับติดฟิล์มรอบคัน80บานหน้า60ครับอยู่ในห้องส่งมอบ ที่สวยงามหรูหราที่ BYD EV-D Ubon Ratchathani มาต่อไปนะครับเป็น แม็กกันบ้างแม็กของ Standard Range จะให้มาเป็น แม็กขอบ 16 นะครับเป็นลายสีดำ ตัดกับสีเงิน สีเงินออกโครเมียมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานดีเหมือนกันนะครับ เป็น สีดำ piano black ยางก็เป็นชื่อจีนครับ ยางหลิงหลง ยางหลิงหลงนะครับ และก็มีโลมานะครับ ตกแต่งด้วยที่ยาง เพื่อบ่งบอกว่านี่คือยางของ Dolphin นะครับ แล้วก็น็อตสี่รู แล้วก็มีดิสเบรกด้วย แล้วก็มีระบบเบรก ABS EBD นะครับ มีระบบ Stability Control นะครับ ควบคุม รถ ป้องกันรถการลื่นไถลนะครับ การเป็นระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวมีครบนะครับสำหรับ Standard Range นะครับ ก็จะมีตัวเนี้ยโลโก้ตรงกลางว่า BYD นะครับ แม็กประมาณนี้คือขอบ 16 เดิมๆจากโรงงานคือแม็กตัวเนี้ยนะครับ นุ่มๆเลย ขับขี่นุ่มๆ firm ๆ สบายๆนะครับ ขับเนียนแน่นอน โอเคนะครับ ต่อมาเป็นกระจกข้าง กระจกข้างของ Standard เนี่ย จะเป็นสีดำมาจากโรงงาน เป็นสีดำนะครับ ปรับพับเก็บ ไฟฟ้า ปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับตรงนี้ แถมยังมีกล้อง ที่กระจกข้างด้วย คือเขาเป็นระบบ กล้อง 360 องศาเนี่ยเขาจะมีกล้องรอบคันมานะครับ พร้อมกับตัวนี้จะมีไฟ ที่กระทบลงมาที่พื้นนะครับ จะเป็นไฟ Welcome Light Welcome Light Welcome Lamp ก็ได้นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเขาจะมีมาพร้อมกับตัว ระบบ Blind Spot Monitor นะครับ เป็นระบบที่ แจ้งเตือน มุมอับสายตา เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมครับ ซ้ายขวาเนี่ยเราจะดูตัวเนี้ย Blind Spot เขาจะทำงานแจ้งเตือนเรา เวลาเราเปลี่ยนเลนจะได้แบบไม่มีรถ วิ่งมาจากข้างหลังนะครับ จะได้ปลอดภัย มากันต่อครับ การดีไซน์ด้านข้างนะครับ เป็น shape ที่ มีความแบบโฉบเฉี่ยว โฉบเฉี่ยวมาอย่างนี้ครับ เป็น shape ดีไซน์ทันสมัย เห็นไหมครับ เฉียบคมเลย มือเปิดประตูเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้มันแบบ ให้มันราบ สนิทไปกับตัวถัง เพื่อ ให้รถเนี่ยนะครับดีไซน์มาแล้วเวลาขับขี่เนี่ย รถ เกิดความลู่ลม เกิด aerodynamic นะครับ ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยมันต่ำที่สุด นะครับไฟท้าย ต่อมาครับ ไฟท้าย ชุดไฟท้ายเนี่ยจัดสเปคตัว Standard Range คือเป็นแบบ LED ออกแบบกราฟิก สวยงาม shape สวยงามแล้วก็เป็นแบบ เป็นใสแล้วก็เหมือนไฟเขาอยู่ข้างในด้วย มีการตกแต่ง ที่ ไฟท้ายนะครับว่า build your dreams สร้างฝันของคุณให้สำเร็จ นี่คือชิ้นด้านท้าย นี่คือ shape ด้านท้ายของ Dolphin Standard จากสเปคมามีสปอยเลอร์ ครับชิ้นสปอยเลอร์สวยงามเป็นสีครีมเนี่ยสีครีมนี่นวลมาก นะครับคิดถึงไอศครีมวานิลาทันทีครับคิดถึงลาเต้คิดถึงอะไรที่มันอร่อยอร่อยที่เป็น คิดถึง honey toast อะไรเงี้ยครับ นี่คือสปอยเลอร์แล้วก็มี ไฟเบรกดวงที่3 LED แล้วก็บนนั้นเป็น shark fin ครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น shape ประมาณนี้ครับ เป็นตัดกันไขว้ไปมาก็ออกแนวแบบ ทันสมัยหรูหรา ชิ้นด้านล่างนะครับจะเป็นการตกแต่งด้วยครีบตรงนี้ ครีบตกแต่งสีดำ piano black พร้อมกับ reflector ตรงนี้จะบอกว่าเวลาเราขับกลางคืนเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือพวก reflector แล้วก็ความคมชัดของไฟท้าย ถ้าหากกลางคืนเนี่ยมีรถขับตามข้างหลังเนี่ย เขาจะสังเกต เห็นว่ามีรถอยู่ข้างหน้าชัดเจนนี่คือความปลอดภัยสำคัญคือเรื่องของความคมชัดของไฟท้ายแล้วก็ประกอบไปด้วย reflector ด้วย ด้านท้ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เซ็นเซอร์3จุดนะครับซ้าย กลางขวา เป็น3จุดเซ็นเซอร์ในการกะระยะเวลาเราจอดอะไรเงี้ย แล้วก็ กล้องมองหลัง อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงใกล้ๆกับ ที่ใส่กรอบป้ายทะเบียน เนี่ยครับกล้องมองหลัง แน่นหนาถาวรครับตัวนี้ โลโก้ BYD Dolphin ตรงนี้ครับ ตรง ฝั่งขวาของฝากระโปรงท้าย แน่นอนครับ แฮชแบ็กเนี่ยฝาประตูท้ายเขาก็จะเป็นแบบ manual แต่ว่ามีโช้ค ช่วยผ่อนแรงนะครับ เวลาเปิดปิดก็สะดวกสบายง่าย ประตู บาน ประตูท้ายนะครับแบบแฮชแบ็กเนี่ย จะมี ใบปัดน้ำฝนด้านหลัง แผงไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับตรงนี้ นี่คือรูปทรง Hatchback ครับ เป็น Dolphin Style Hatchback Sport EV Hatchback ช่วงนี้เสียงจะ รบกวนเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบมีการแบบต่อเติม ก่อสร้าง นี่คือทรง Hatchback ทรงนี้ก็มองจากมุมนี้ก็สวยงาม ต่อมานะครับ หลังคาฮะคือดีไซน์เนี่ย จะมีลักษณะเป็นนูนขึ้นมา ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรงนี้เขาดีไซน์ให้ลงมา aerodynamic มากที่สุดนะครับตัวนี้ ให้รถเนี่ยลดแรงต้านอากาศนะครับ รถจะได้แบบ พุ่งทะยานไปข้างหน้า ขับได้ดีแล้วก็นิ่ง สำหรับช่วงล่างของ Dolphin นะครับ ก็ ตัวด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าของเขาจะเป็น อิสระ MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็น torsion beam ตัวเนี้ยเคยขับแล้วครับ เคยขับแล้ว ขับดีขับเนียน smooth ช่วงล่างแน่น firm นะครับ ขับสบาย ให้ดูด้านหน้า ให้ดูด้านหน้าครับผม ต่อไปไปดูที่ชาร์จ การชาร์จของ Dolphin Standard นะครับ เขาจะรองรับได้ทั้ง DC และก็ AC DC คันนี้นะครับ อยู่ที่รับสูงสุดที่ 60 กิโลวัตต์ ถ้ารับ AC ก็อยู่ที่ 6 กิโลวัตต์เหมือนกัน ของเขาเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานการชาร์จ DC นะครับ อยู่ที่จาก 20% ไปที่ 80% เนี่ยอยู่ที่ 30 นาที ในส่วนของตัว AC normal charge เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ จาก 20% ไป 100% หรือไป 90% ตัวนี้นะครับ คือต้องบอกว่าพอผมอยู่กับรถไฟฟ้ามาBYD เนี่ยก็ปีเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องของการชาร์จต่างๆเนี่ย เวลาเรากะเนี่ยนะครับเราไม่ต้องให้ไฟเหลือศูนย์นะครับ อันนี้แนะนำว่าประมาณ 10% 20% เนี่ยเราเหลือประมาณนี้จะดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดการชาร์จในแบบ AC ชาร์จตอนกลางคืน overnight เนี่ยก็ประมาณ 20-30 เนี่ยก็เข้าชาร์จได้เลย แล้วแต่การใช้งานนะครับ แล้วก็ชาร์จไปที่ 100% ก็ได้ หรือที่ประมาณ 95% ก็ได้ ซึ่งเราสามารถตั้ง เวลาได้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยAC ครับ AC คือ 6 กิโลวัตต์ ส่วน DC ก็คือ 2 รูเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ ก็ชาร์จประมาณ 30 นาทีนะครับ เป็น fast charge รถคันนี้มีขนาดแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 44.9 กิโลวัตต์อาวก็ให้ วิ่งได้ 410 กิโลต่อการชาร์จนะครับ ก็ออปชั่นครบคันจริงๆนะครับ ก็คันนี้ครับส่งวันที่ 1 ครับฝากด้วยครับ สนใจรถไฟฟ้าทักหาชมพู่ได้นะครับสำหรับข้อมูลผิดพลาดตรงไหนกราบขออภัยด้วยครับ สนใจรถไฟฟ้าครับ 063-992-9636 ครับ ที่ BYD อุบลครับทักหาชมพู่ได้เลยครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
あと何回君と会えるか、あと何曲曲作れるか、あと何回食事できるか、今日が最後かもしれないんだ。ショーウィンドウの。